หัวหน้าเต็มเราต่อว่าหันละวานบ่ให้มันแตกเราต่อก่อนแล้ววะ ฮึดฮึด ฮึดเอาแม่หัวหน้าเอาแม่หัวหน้า เอ้ยมีบึกครับมีบึกโอ้ ปาดโอ้ยขึ้นแล้ว โอ้ยเอ้ยเอาวานแหว่าแตกนี่ล่ะ โอ้ย
บ่เหียมีค่ายอยู่
เออ แหมีไข่อยู่แล้ววะ
เออฟังนั่น
อุ้ย สวัสดีครับหวัดดีพี่น้องกองปราบปลา อ่ะมื้อนี้เฮามา เล่นบ้านสะแยะครับ บ้านสะแยะนี่อยู่ อำเภอหัวตะพานครับตำบลโพนเมืองน้อย จังหวัดอำนาจเจริญ หนองหานครับหนองหานน้อยๆอ้อเจาะแอะแจะ12คนครับ ปลาเลี้ยง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใด บัตร 1,600 บาทครับ ใน12คนรวมผู้จัดนำได้12คน
เอาแห6 ศอกอย่าเอา12 ศอกขันสั่นขันยานมันอันนี้
พามาหลุนพามาชม จัดสรรกันเอาแล้วแต่ใจมัก12คนครับ
มันบ่จังไรดอกบ่องได้ป่านั่น
พระเอกเฮากะมาแต่ไก่แน่ บ่ว่าจะเป็นหัวหน้าแต้ม พี่น้องเฮานี่นะครับ พูนสุดรอผมน้องชาย นายโย แล้วก็หัวหน้าวุฒิ ส่วนนางเอกเขาก็มีครับเจ๊ผางเจ๊ผางจ้า
แงกไป
เบื้องหน้าได้นะ
แงกไปให้พ่อใหญ่แงกไปให้พ่อใหญ่อันหัวควรอีกเลยเนาะ
จ้า เออ อ่ะใกล้สิฮอดเวลาแล้วครับไปพ้นห่างแหก่อน ปลาบึกอยู่นี่10 ตัว แล้วก็ปลาข้าว4 ตัวครับปลาเบิงว่าที่ตัวใหญ่ปานใดปลาบึกกับปลาข้าวเหลือนั่นก็เป็นปลานิ่นปลาตะเพียนปลาสอยปลากระโฮ กระโฮน่าจะบ่ใหญ่กันถ้าน้องแบบนี้ แล้วก็ปลาสอยนะครับเด้อปลาสอยปลาข้อปลาดุก
นี่ละบ่ทันได้เห็นปลาละแบ่งครึ่งกันเหรอ
ตัวต่อตัวแหคนละผืนครับบ่ซอยกัน เดี๋ยวถาพี่น้องเขาห่างแหซะก่อนเอาห่างแหกัน
อีหยังบาด
ห่างแหห่างแห เดี๋ยวถาสุดรอกันสุดรอกำลังไล่สายกระไดแหอยู่ ทีมงานปลาเหลือมม่วง30ครับทั้งนั้น พูนตัวอีพอเพิ่นปลาเหลือม
ผู้บ่าวแข็งแล้วจังมีน้ำบ่ ผู้บ่าวน้ำแข็ง
พูด พนักงานเชียร์เล่า3พุ่น ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจทั้ง YouTube กองปราบปลาแล้วก็แฟนเพจกองปราบปลานะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจผมนำ เอานับไปเรียบร้อยเดี๋ยวถามพ่อใหญ่แปรก็ขัน เหลือพ่อใหญ่แปรอยู่ เอาหนึ่ง สองสามไป จวด มันพอดีมันบ่จอดกันสักว้ายวันนาเป็นยังไงดูดิ โอ้ตาย
ลำดาบหนึ่งครับลำดาบหนึ่ง
เสียชื่อเสียใหญ่เลยนี่ แห่แรกแหกหมานครับโอ้โห
โอ้
เสียเท่าเสียเท่า
ขอหินประวัติ
เฮ้ยอย่าเฮ้ย โอ้เต้นออกไปแล้วครับ โอ้โห ดอกแรกแหกหมาน
หินบ่ หินหินหิน โอ้ย ปวดแขวกันแซวซะเลยว่ะ
ปวดเจ้ากันเจ้าซะเลยครับบัดนี้
ถือของไงของไงโอ้
โอ้ ยอุเทน ฮะ
เนี่ย
โอ้
ปล่อยหนี
ขนาดออกได้ครับ
ขนาดออก
ออกไปแล้วได้ดิคนว่าออกไปแล้วคนว่า โอ้โห โอ้ยวันนี้มันจะตัวงามครับ วันนี้งามงามโอ้มาแล้ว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 บึ
อ้าวมาแล้วทั้งนี้อ้าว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 
กมาตัวหนึ่งบึกมาตัวหนึ่ง บึกมาตัวหนึ่ง
คอยลาคอยโอ้ย
โอ้ยติดไม้ติดขนาดติดไม้ครับเบิ่งนี้เบิ่งนี้เบิ่งนี้พี่น้องโอ้ยวันนี้มีแต่ตัวงาม ขึ้นมาเบิ่ง โอ้ยพญาคำโอ้ พญาคำโอ้ แล้วคนหมานพญาคำแล้วคนหมานเบิ่งตะหลังเสือแล้วรถ
เอาใส่กระบะนั่นเอาใส่กระบะ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งของป่าเฮา โอ้โหโหโห อุ้ยงามครับ ป่านี้มีแต่ตัวงามเลยครับ
ปลานิ่นใส่2 โตโลค่ะ
อุ้ยงามงามงาม
2 โตโลกลัว
อือหือ
โอ้หินกเอา
ครับเบิ่งเนี่ย เบิ่งปลาเหลือม โอ้โห เดินขึ้นปลาเดินขึ้นเอ้ย ใส่ โอ้ได้ขี้หินพร้อมก้อนบักไงหนึ่ง หัวหน้าเต็มเราต่อว่าหันละวานบ่ให้มันแตกเราต่อก่อนแล้ววะ ฮึดฮึด ฮึดเอาแม่หัวหน้าเอาแม่หัวหน้า เอ้ยมีบึกครับมีบึกโอ้ ปาดโอ้ยขึ้น <laughs> โอ้ย เอ้ยเอาวันนี้ว่าแตกนี่ละ <laughs> โอ้ย
บ่แหมีค่ายอยู่
เออแหมีค่ายอยู่แล้ววะ
เออฟังนั่น
อุ้ย มาครับรุ่นน้องชายผม เป็นจังได เป็นจังได จังไดโย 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 โอ้โหย เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย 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 โยว่าหมานปานใดเด้ โยว่าหมานปานใดครับ ดอกนี้ แน่นอนครับ หนองน้อยแบบนี้ ความไวเป็นของปีศาจเพิ่นว่า ผู้ใดช้าคือผู้นั้นเสียเปรียบครับ ปลดไวคือผู้นั้นได้เปรียบ บ่ทันเห็นปลาขาวเด้อครับ แต่ว่าปลาบึกเห็นแล้ว ปลาขาวบ่ทันเห็น ปลาขาวบ่ทันเห็น โอ้ย เขาห้ามซอยกันได้ โอ้ย เซียนคำ เซียนคำได้ของใหญ่ครับ เซียนคำได้ของใหญ่ เออ เซียนคำได้ของใหญ่ครับ จัดมา เอาเบิ่งเซียนเฒ่า ซื่อเฒ่าซื่อเด้ครับ แต่คนยังหนุ่มอยู่นะ แอวก็ยังดีอยู่ เมื่อวานแหดีเลยวันนี้ สีกจอมเลยครับ แต่ละบาท ปลดบ่แล้วครับ ผู้ปลดซ่ากับปลดซ่าครับ ผู้ซ่ากับซ่านะ อุ้ย เอายังไคอยู่ ยังไคอยู่นั่น บ่ได้เบิ่งว่าหั่น อุ้ย ยกดู ยกดู อุ้ย บ่ได้เบิ่งครับ บ่ได้เบิ่งเซียนหำ หำใหญ่เด้อครับเด้อ นี่บ่แม่นหำน้อย หำใหญ่ยโส ห่วย บ่แม่น หำใหญ่พ่อใหญ่ตันเนาะ อันนี้หำน้อยเว้ย <laughs> มาเบิ่งกุ้งครับ โอ้ มีกุ้งพร้อมครับ
ทางนี้มีกุ้งค่ะ ทางนี้มีกุ้ง
โอ้โห แสดงว่าละกุ้งเราสิมีหลายตัวอยู่ดอกกันว่าซั่น โอ้โห ขนาดถืกขี้หินได้นี่ครับ ถืกขี้หินออก เฮ้ย ครับผม เอามา หามา จวด ยังได้หัวหน้าวุฒิเป็นจังได เอาเบิ่งหัวหน้าวุฒิกันครับ โอ้โห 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 เฮ้ย ปลาขวานด้วย ปลาเนื้อแข็ง เสี้ยนหำ <laughs> หวานมันปลาเนื้อแข็งหวาน อุ้ย มาเบิ่งครับแหแตกกว้าง 60% แล้วว่าหัน บ่แตกฮอด 100% เด้ 60% ได้ว่าหัน ใครอยู่แล้วบ่ตกแพ้ <laughs> เฮ็ดจังได๋ ขึ้นมาเบิ่ง ขึ้น ขึ้น โอ้ ดอกนี้ได้สองตัวมัน โอ้โห
ยังอยู่บ่ปลานี่ก็ได้
โอ้โห ปลาสร้อยก็ยังมี เอ้า หว่านหมดเลย โอ้ ปลาตะเพียนตัวห่านี่ใหญ่ครับ อุ้ย ตะเพียนนี่ ปลาสร้อยก็มีครับ ปลาสร้อย ปลาสร้อย เดี๋ยวเพิ่นบ่ทันได้หว่านเด้ครับ ปลาสร้อย เพิ่นหว่านแหใหญ่อยู่ จักหน่อยเฮาค่อยมาลุ้นปลาสร้อยกัน สาวสวย มาไสสวย
โอ้ มาแต่อำนาจ
เอ้ย มาทั้งนำเซียนอุเทน พี่น้องเซียน
ไปตะการ
ฮะ
ตะการก็ไปนะมื้อ
ตะการนั่น แม่น น้องคุณรู้มันบ่ ยายจะบอกหลาย ข้อยขี้เดียด
เจ้าตั้งชื่อใหม่น้อง
น้องคุณลุบอีหลี เอา เดี๋ยวลงหว่านแหจะเข้า ก่อนสิมาถ่ายตอนสิขึ้นแหน่จักหน่อย มา ทีมงานปลาเหลือม่วง
เห็นบ่
เห็นมันบ่
บ่เห็น
บ่
บ่ถืกหม่องมันไพ่บ่น้า ถืกขอนดิ ถืกขอนฟังคุณแม่นบ่ ครับ มันบ่ได้ไพ่อยู่หม่องมันอันนี้ได้ล่ะ
นี่เซียนอุเทนครับ โอ้โห โอ้โห สุดยอด คัก